iPhone 16 ทั้ง ห้า สี มีสีขาว เขียวอมฟ้า น้ำเงินอัลตรามารีน สีดำ และชมพู ตอนนี้ iPhone 16 ปรับลดราคาลงแล้ว ซื้อผ่านทางออนไลน์เท่านั้น น่าสนใจมากๆ เจ็ด เหตุผลที่ควรเลือกซื้อ iPhone 16 รุ่นธรรมดา หนึ่ง ดีไซน์ใหม่สีสันสดใส รุ่นที่เราถือเป็นสีอัลตรามารีน สอง มีปุ่ม Camera Control เหมือนรุ่นพี่ สาม หน้าจอสว่างขึ้น สี่ อัปเกรดกล้องใหม่ รองรับการถ่ายวิดีโอที่ดีขึ้น ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ห้า ชิปใหม่ เอ สิบแปด ประสิทธิภาพแรงขึ้น หก แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานขึ้น เจ็ด มาพร้อมกับ iOS สิบแปด ฟีเจอร์เพียบ แถมยังรองรับ Apple เอ ไอ หรือ Apple Intelligence สรุปก็คือ iPhone 16 ที่เปิดตัวมาในปีนี้เป็นการอัปเกรดที่เน้นประสิทธิภาพที่ดีขึ้น โดยเฉพาะด้านกล้อง หน้าจอ และแบตเตอรี่ เปิดตัวมาในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ใครสนใจกดตามพิกัดในตะกร้าพร้อมโค้ดลดได้เลย